อยากจะใช้พลังนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากคุณและฉัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมคนส่งสารธดรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ครับและขณะนี้นะครับผมมาอยู่ที่มูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ และบริษัทจิตอาสาวิสาหกิจเพื่อสังคมร่วมกันกับกลุ่มพลังดีวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษนะครับซึ่งเราจัดอบรมนักข่าวเยาวชนตอนที่มีชื่อว่าวิกผมต่อชีวิตผู้ป่วยมะเร็งนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อ ผู้ป่วยคนหนึ่งรู้ว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งนั้นจิตตกแน่นอนบางครั้งการรักษาอาจจะทำให้ผมหลุดร่วงและนั่นหมายถึงความมั่นใจในตัวเองได้สูญหายไปนะวิกผมอาจจะเป็น สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เขามีชีวิตยืนยาวขึ้นมาก็ได้วันนี้ผมอยากจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่ากว่าจะมาเป็นวิกผมมีขั้นตอนอย่างไรแต่ที่สำคัญก็คือการอบรมในวันนี้จะควบคู่ไปกับการอบรมเยาวชนให้เป็นนักข่าวด้วยการผลิตข่าวจะยากง่ายขนาดไหนต้องให้กำลังใจพวกเขานะครับและผู้ที่ก่อตั้งมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่พร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดรโจลี่ อรณัฐนครศรีค่ะ ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่นะคะ และผู้ก่อตั้งบริษัทจิตอาสาวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดค่ะ วันนี้เราจะพากลุ่มพลังดีและนักข่าวเยาวชนนะคะ มารู้จักวิกนางฟ้ากว่าจะมาเป็นวิก มีขั้นตอนอย่างไร เดี๋ยวมาพบกันเลยค่ะ นางฟ้าก็คือนางฟ้าทุกๆท่านณวันนี้ค่ะ เป็นผู้บริจาคเส้นผมนะคะ และผู้บริจาคค่าทอ และผู้ที่จะมาคัดแยกเส้นผมของเราเรียกว่านางฟ้าค่ะ ถึงคุณวันใหม่คือเราจะทำเป็นวิกนะคะ ไปมอบให้กับคุณวันใหม่ผู้ป่วยมะเร็งค่ะ เราไม่เรียกเขาว่าผู้ป่วยมะเร็งแล้ว เพราะว่าเขาเป็นคุณวันใหม่ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งนะคะ ขั้นตอนก็เริ่มจากคุณนางฟ้าทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ทางบ้าน ไว้ผมยาวค่ะ หก นิ้วขึ้นไป ตัดผมบริจาคแล้วก็ส่งมาที่เราทางไปรษณีย์ทั่วประเทศนะคะ ส่งมานะคะ ก็จะส่งมาเป็นซองหรือว่าเป็นกล่องก็ตามนะคะ วันนี้นะคะอยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะว่าขออนุญาตส่งมาเป็นซองค่ะ เพราะพื้นที่จัดเก็บเรามีจำกัด ถ้าส่งมาเป็นกล่องนะคะ ท่านเดียวนะคะ เพื่อนอื่นๆอาจจะมาเก็บผมไม่ได้แล้ว เพราะว่าที่จัดเก็บเราเต็มแล้วนะคะค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาคัดแยกเส้นผมค่ะ ที่ส่งมาเป็นซองแบบนี้นะคะ ตัดซองนะคะ แล้วก็จะมารวมกันแบบนี้เลยค่ะ แต่ละซองนะคะ เราก็จะมีป้ายชื่อค่ะ ของคุณนางฟ้าที่บริจาคนะคะ อย่างเช่นซองนี้เป็นต้นค่ะ เราจะทราบว่าใครเป็นผู้ส่งนะคะ ใครเป็นผู้ส่งมาเราจะติดชื่อคุณนางฟ้าท่านนี้เอาไว้กับช่อผมเลย จะดีกว่าไหมคะถ้าเราจะรู้ว่าวิกผมของเราผมสวยๆของเราไปอยู่กับใครอันนี้แหละค่ะจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่คุณนางฟ้าจะได้ทราบด้วยว่าวิกนางฟ้าไปอยู่ที่ใครนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเริ่มที่การตัดซองผมนะคะที่ส่งไปรษณีย์มาจากทั่วประเทศค่ะและนำมารวบรวมแล้วก็คัดแยกเส้นผมเพื่อจะเป็นวิกผมนะคะเช่นวิกนางฟ้าหนึ่งหัวนะคะเราอยากจะเป็นสีเดียวกันเราก็จะคัดแยกผมสีเดียวกันประเภทเดียวกันมาเป็นวิกค่ะเราจะเริ่มที่ขั้นตอนแรกคือตัดซองผมนะคะเราก็จะเริ่มตัดซองไปรษณีย์เลยค่ะอันนี้นะคะเขาเขียนว่าไม่ประสงค์ออกนามเราก็ไม่ต้องติดป้ายชื่อค่ะอย่างเช่นทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้คือไม่ประสงค์ออกนามนะคะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ประสงค์ออกนามเราจะติดชื่อเขาเอาไว้ค่ะนะคะพอเราได้ผมนะคะเราจะมัดเอาไว้เป็นช่อเดียวกันค่ะเพราะอันนี้เป็นผมของหนึ่งท่านนะคะ สิ่งสำคัญคือพอเราได้เส้นผมมาเรียบร้อยนะคะคุณนางฟ้าส่งมาจากทั่วประเทศเนี่ยนะคะเขาอาจจะ ใช้หนังยางในชนิดต่างๆเราจะนำมาเปลี่ยนหนังยางใหม่ค่ะเพื่อป้องกันเชื้อราและความชื้นนะคะหนังยางที่แนะนำคุณนางฟ้าที่มัดมาจากบ้านนะคะแนะนำเป็นหนังยางที่เป็นหนังยางรัดแกงแต่ว่าไม่ reuse นะคะที่ยังไม่ผ่านการใช้เป็นหนังยางชนิดที่มัดแกงได้เพราะว่าเขาจะแน่นนะคะแต่ต้องยังไม่เคยมัดแกงมาก่อนนะคะเพราะไม่งั้นอาจจะเกิดราขึ้นได้ค่ะเราก็จะมัดรวมกันไว้อย่างนี้นะคะ ต้องมัดแน่นๆเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหลุดออกจากกันนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะตัดหนังยางเก่าออกนะคะแล้วก็เวลาที่หนังยางบางท่านที่มัดมานะคะเขาอาจจะมัดตอนที่กำลังเปียกมันจะมีความชื้นปนอยู่นะคะเราต้องมาตัดแล้วก็เช็คความชื้นดูค่ะค่ะอย่างอ่ามัดนี้นะคะไม่มีความชื้นผ่านเราก็จะได้หนึ่งช่อนะคะเราจะนำผมประเภทเดียวกันสีเดียวกันนะคะมารวมเป็นวิกเดียวกันนะคะสีนี้นะคะเราจะเข้ากันสีไหนเอามาช่วยกันดูได้ค่ะ
เพราะว่าเวลา ผม
สีนี้นะคะเรามาเช็คเช็คความอ่า ได้ไหมคะอ่าอันนี้อันนี้ได้ไหมคะดำไปนิดนึงอ่าอันนี้อ่าอันนี้นี่ช่อนี้ได้ไหมคะอ่าได้นะคะสองช่อแล้วอ่าอันนี้ได้ไหมคะ
ได้นะคะ
อ่าสามช่อแล้ว อ่ะมานะคะหาหาหาอ่ามาเลยช่วยกันอันนี้อันนี้จะดำไปนิดนึงค่ะค่ะ ค่ะอันนี้ตอนนี้เราจะนำมารวมกันทั้งหมดแปดท่านนะคะประมาณหกขีดอาจจะมีบางช่อที่สีไม่ไม่เท่ากันบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าพอโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมหนึ่งท่านถ้าเป็นวิกหนึ่งอันแล้วสวยไหมเราใช้จินตนาการใช้ใจในการดูวิกหัวนี้นะคะ พอหรือยังอ่ายังขายประมาณสองช่อค่ะเนี่ยนะคะอาจจะไม่หนักเท่ากับที่เรารู้สึกนะคะ ค่ะเวลาเราหยิบผมนะคะเราพยายามหยิบตรงหนังสติ๊กค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราดึงจากตรงอื่นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะหลุดได้โอเคค่ะนะคะอันนี้ได้ไหมคะ ขอเสียงโหวตเข้มไปอ่ะเข้มไปคุณยังไม่ได้ไปต่อนะคะคุณรอตรงนี้นะคะประมาณนี้นะคะก็ประมาณหกขีดหลังจากนั้นหกขีดแล้วไปไหนนะคะผมแปดช่อเมื่อสักครู่นี้เรามาทำอย่างไรนะคะเขาเรียกว่าการสางผมค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะตัดหนังยางนะคะเวลาที่เราตัดนะคะเราจะดูว่าผมประมาณสองในสามค่ะอันนี้นะคะเรากำประมาณสองในสามแล้วเราก็จะตัดหนังยางออกนะคะ อ่าอันนี้นะคะ พอเราตัดหนังยางนะคะเราจะใช้หวีในการสางค่ะ สางแบบนี้นะคะ เศษผมก็จะออกมาแบบนี้เห็นไหมคะ อ่าใช่ค่ะเศษผมเนี่ย แบบนี้นะคะ เราก็จะพักเอาไว้บนหวีแบบนี้ค่ะนี้เราก็จะได้ผมที่เตรียมเอาไปทอวิกค่ะ ค่ะ ช่อนี้นะคะเราก็จะมัดเอาไว้ ก็อันนี้จะมารวมกันเป็นหนึ่งหัวแล้วก็เศษผมก็จะเป็นอีกหนึ่งหัวเป็นสองหัวนะคะขั้นตอนต่อจากนี้นะคะจากการที่เราสางลูกผมแล้วนะคะเราจะนำผมมาทำความสะอาดผู้ผลิตวิกนะคะอันดับแรกคือต้องใส่แล้วปลอดภัยอันดับสองคือสวยสองสิ่งนี้จะมาคู่กันเสมอนะคะอันแรกนะคะเราก็จะนำมาแช่น้ำยาค่ะน้ำยานะคะที่เราใช้จะเป็นน้ำยาตัวนี้ค่ะโซเดียมไฮโปคลอไรด์รู้จักเขาในนามของไฮเตอร์เป็น food grade หมายถึงล้างผักแล้วก็ล้างพวกเนื้อสัตว์นะคะที่เรามานำมารับประทานได้นะคะแต่เขายังฆ่าเชื้อโรคได้นะคะเราก็จะแช่ฆ่าเชื้อโรคนะคะอย่างน้อยนะคะประมาณสามสิบนาทีเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาใช้แชมพูนะนี่ก็เช่นกันค่ะเราก็จะสระสองแชมพูนะคะแชมพูที่หนึ่งนะคะก็จะสระเพื่อล้างความมันและสิ่งสกปรกและฝุ่นที่ติดมาก่อนนะคะเวลาที่เราลูบผมเราก็จะสระล้างไปทางเดียวกันรูปแบบนี้นะคะแชมพูที่หนึ่งนะคะ แชมพูที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็มาล้างน้ำพอล้างแชมพูเสร็จก็ล้างน้ำล้างน้ำสะอาดอ่าหนึ่งน้ำนะคะแล้วก็จะมาแชมพูที่สองค่ะอีกหนึ่งแชมพูเพราะว่าอาจจะมีคราบมันนะคะสิ่งสกปรกยังหลงเหลืออยู่ล้างให้หมดค่ะเป็นแชมพูที่สองนะคะก็จะมาตรงนี้แชมพูที่สองนะคะ ค่ะหลังจากแชมพูที่สองเสร็จแล้วเราก็จะล้างน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อจะมั่นใจว่าสิ่งสกปรกและคราบฝุ่นออกไปหมดแล้วนะคะก็ล้างอีกหนึ่งน้ำค่ะ โดยการที่เราล้างนะคะเราจะลูดไปในทางเดียวกันเราจะไม่ขึ้นลงนะคะเพราะถ้าเกิดขึ้นลงเนี่ยผมอาจจะพันกันได้นะคะค่ะอันนี้นะคะก็เป็นสองแชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะผมจะมาทำเป็นวิกต้องนุ่มค่ะเราก็จะลง conditioner ค่ะ ก็เป็นครีมนวดนะคะให้หนึ่งครีมนวดนะคะก็จะแช่ไว้ค่ะหมักครีมนวดเอาไว้นะคะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะลงทรีทเมนต์ให้อีกหนึ่งครั้งนะคะอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะก็จะลงทรีทเมนต์ให้อีกหนึ่งขั้นตอนค่ะทรีทเมนต์ก็จะหมักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเช่นกันค่ะพอหมักทรีทเมนต์จนเขาชุ่มเข้าไปในแกนผมเรียบร้อยนะคะเราก็จะนำขึ้นมาล้างนะคะล้างน้ำเปล่า อีกประมาณสองกะละมังนะคะโดยสิริรวมแล้วนะคะเก้ากะละมังพอดีนะคะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะเราล้างน้ำสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะนำมาเช็ดจะใช้ผ้าซับค่ะเพื่อให้ผมเขาไม่พันกันนะคะ และมาขึ้นตากนะคะโดยที่เราจะผูกเอาไว้ตากแบบนี้ค่ะแล้วเขาจะไปกันทั้งหมดสี่ช่อตากแห้งแล้วก็เป็นวิกนางฟ้าหัวเดียวกันค่ะ ผมตากแดดใช้เวลาประมาณกี่วันคะอ่าสองสามวันถ้าช่วงไหนฟ้าฝนไม่เป็นใจตกทุกวันเราก็จะเอากลับมาอบ ยู วี เป็นเตาอบ ยู วี อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แห้งสนิทนะคะนะคะจากนั้นผมก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการทำวิกค่ะเราก็จะมาพาไปดูนะคะกระบวนการทอวิกนางฟ้าแบบทอมือค่ะวัน
การทอวิกนะคะของเราก็เส้นผมที่เราทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมา เตรียมทอก็คือขั้นตอนแรกในการทอค่ะ ตาข่ายเนี้ยค่ะ มันจะเป็นตาข่ายมันจะมีรูนะคะ เป็นรูให้เราสำหรับคนที่ทำใหม่อะค่ะ มันจะมีรู
เรียกว่าตาข่ายฝึกทอนะคะ
ใช่ค่ะเป็นตาข่ายฝึกทอ ก่อนที่เราจะมาขึ้นทอบนหัวเนี่ยค่ะ ขึ้นต้นด้วยการหยิบเส้นผมอะค่ะ ใช้ผมประมาณสองเส้นนะคะ แล้วก็ใช้เข็มอะค่ะ เข้ามาเกาะที่ตาข่าย เกี่ยวที่ตาข่ายอะค่ะ เกี่ยวรูเล็กๆที่เราเห็นเนี่ยค่ะ เข้ามา แล้วก็เอาเส้นผมเนี่ยค่ะ วางเข้าไป แล้วก็ดึงผ่านตาข่ายอะค่ะ ออกมา จะได้อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็เกี่ยวเส้นผมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ดึงผ่าน แล้วก็ผูกให้แน่นๆ ทำสองรอบอะค่ะ
การหลุดค่ะถ้ารอบเดียวอาจจะหลุดได้นะคะ
ใช่ ก็จะดึง
มัดปมเรียกว่าน็อต
อย่างนี้ใช่ค่ะ
มัดน็อตนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้เป็นแถว เรียง สลับปันปลาค่ะ
ตอนทำก็จะได้สมาธิด้วยค่ะจะค่อยๆมัดไปเรื่อยๆนะคะการทอวิกเป็นเหมือนกิจกรรมบำบัดค่ะกิจกรรมบำบัดในที่นี้หมายถึงว่าตอนทำเนาะต้องมีสมาธิและต้องไม่คิดอย่างอื่นค่ะมองกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจดจดจ่อกับสิ่งที่ทำค่ะก็จะทำเป็น ปมทีละปมทีละปมค่อยผูกไป ผมเราจะใช้เป็นเท่าไหร่นะคะก็เป็นแสนนะคะเป็นแสนเส้น
แล้วหนึ่งหัวใช้เวลานานขนาดไหนคะ
หนึ่งหัวใช้เวลาถ้าเกิดทำเป็นแล้วคล่องแล้วอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ทำไมเราไม่ใช้แบบที่เขา แบบใช้เครื่องจักรไปเลยล่ะครับ
เรามีแบบเครื่องจักรด้วยค่ะแต่ว่าความละเอียดจะแตกต่างกันค่ะอันนี้จะเป็นวิกที่เข้าไปทำในเรือนจำเราเน้นอยากให้ทำเป็นกิจกรรมบำบัดการมาเส้นต่อเส้นจะทำให้เขาได้คิดและได้ใคร่ครวญว่ากว่าจะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะ การทำวิกไม่ใช่แค่การทำวิกค่ะแต่ว่าเป็นการที่ทำให้เขาได้หยุดนิ่งแล้วก็คิดถึงชีวิตที่ผ่านมา น้องๆที่อยู่ในกองงานวิกนางฟ้าที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้เนี่ยเมื่อพ้นโทษแล้วนะคะเรารับเข้าทำงานและ จากที่สถิติที่ผ่านมาไม่มีใครกระทำผิดซ้ำเพราะเขาได้เข้าสู่กระบวนการเป็นเหมือนกับการทำกิจกรรมบำบัดแบบนี้ค่ะน้องที่อยู่ในเรือนจำนะคะมีน้องคนหนึ่งเขาบอกเราว่าถ้าเขาใช้ชีวิตช้าลงเหมือนกับที่ตอนนั่งทำวิกเขาคงไม่ได้มานั่งอยู่ในนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น keyword สำคัญหรือเป็นไฮไลท์สำคัญในการที่เราทำวิกในเรือนจำเนี่ยเราถึงทำวิกแบบทอมือนะคะเพื่อเป็นกิจกรรมบำบัดให้กับน้องๆเขาด้วยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าวิกผมนะคะไม่ได้สร้างคุณค่าแค่เป็นวิกนะคะแต่กระบวนการกว่าจะมาเป็นวิกนะคะเป็นกระบวนการสร้างอาชีพนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราล้างเส้นผมนะคะก็ทำโดยคุณป้าเกษตรกรแล้วก็มีน้องนักโทษทำส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็มาถึงกระบวนการทอวิกทอด้วยมือนี้นะคะก็ทำโดยน้องๆนางฟ้าหลังกำแพงค่ะตอนนี้เรามีน้องๆในกองงานทอวิกแล้วก็ผลิตสินค้าอื่นให้เราทั้งหมดประมาณห้าร้อยคนที่อยู่หลังกำแพงค่ะ
มาตัวจริง
พอพอปมหัวทดลองเนี่ยนะคะได้ปมที่สวยงามพอนะคะเว้นระยะห่างได้เราก็จะเริ่มขึ้นหัวจริงค่ะ
ถักโครเชต์ง่ายกว่าไหมคะ
ต้องต้องลองค่ะ เพราะว่าบางท่านก็สำหรับบางท่านก็คือเข้ามาลองแล้วก็ทำได้ค่ะ แต่บางท่าน
ครั้งแรกนะคะที่เราเริ่มฝึกนะคะเราใช้เป็น ไหมพรมนะคะอุปกรณ์ในการทำนะคะก็จะมีหัวหุ่นนะคะมีผ้าตาข่ายมีวิกแคปมีเข็มทอมีหวีมีกิ๊บปักเป็ดมีหมุดแล้วก็มีเส้นผมสำหรับทอนะคะอันนี้เราก็จะประยุกต์ให้เขาเป็น ตาข่ายในการฝึกทอค่ะและ ตัวเส้นไหมอันนี้นะคะหรือว่าเป็นไหมพรมหรือว่ามันไหมได้ถักนะคะเราก็จะใช้แทนเส้นผมแล้วก็เริ่มถักผ่านห่วงเป็นโครเชต์ถ้าใครที่เคยเป็นโครเชต์มาก่อนเราจะเริ่มให้เล่นอันนี้เป็นขั้นตอนแรกจะรู้สึกว่าอืมมันน่าทำนะมันเป็นไปได้แล้วค่อย step ต่อไปค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านถ้าเราเริ่มมาให้ทำเส้นผมเลยกลับบ้านก่อนจบทุกรายค่ะแต่ที่เราไปทำในเรือนจำน้องไปไหนไม่ได้ค่ะยังไงน้องต้องอยู่นะคะเราก็เลยเริ่มจากเส้นผมได้นะคะ
ออกจากที่เดิมได้เวลาเปลี่ยน โดดออกมา เรียนรู้โลกที่กว้างใหญ่ ไม่ว่าเธอ จะเป็นใคร ไม่ว่าเธอ จะอยู่ไหน ไม่ว่าเธอ ตัวเล็กหรือใหญ่ เพียงเธอใช้พลังนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมด
อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น real hair แต่ ลองเห็นความเงาไหมคะ ความเงาอันนี้ค่ะวิกในอุตสาหกรรมเส้นผมมีมูลค่าสูงค่ะเขาก็จะปนไหมหรือใยสังเคราะห์มาด้วยคือวิกที่ไปซื้อมันจะมีใยสังเคราะห์เราจะรู้ได้อย่างไรพอเวลาเราไปสระปุ๊บเนี่ยเขาจะแยกชั้นเห็นได้ชัดเจนแล้วพอใยสังเคราะห์เขาพันกับผมแท้เนี่ยค่ะวิกอันนี้ก็จะใช้ได้งานได้อายุการใช้งานสั้นมากเลยนะคะวิกใยสังเคราะห์เนี่ยนะคะอันดับแรกเลยคือเขาจะร้อน ความร้อนในการระบายนะคะร้อนกว่าวิกผมแท้นะคะแล้วก็ตาข่ายของเขาเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ที่การทำวิกใยสังเคราะห์เนี่ยอ่ะมาดู อ่ะเห็นไหมคะแล้วความเป็นกระเซิงอ่ะเห็นง่ายๆเลย มีอะไรอีกคะกระเซิงไหมคะถ้าสมมติว่าน้องหลี่จริงเนาะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปปากซอยใส่วิกอันนี้ไปปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะน้องหลี่จริงลงมานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนจะรู้ทันทีว่าเราใส่วิกเขาก็จะใช้ในงานแฟชั่นทั่วไปนะคะแต่ว่าผู้ป่วยที่เขาซื้อเขาจะแนะนำเอ่อนิยมซื้อประเภทนี้เพราะว่าราคาจะถูกกว่านี่คือข้อดีคือราคาถูกกว่าแล้วก็มีทรงที่หลากหลายแต่ลองดูด้านในค่ะด้านในเขาเนี่ยนะคะ ความ ความละเอียด
มันจะหลุดง่าย
หลุดง่ายนะคะแล้วก็ปมต่างๆเนี่ยนะคะ เขาจะระคายเคืองหนังศีรษะ ค่ะแล้วก็ความร้อนค่ะเราเหมือนกับใส่ผ้าใยธรรมชาติกับผ้าใยสังเคราะห์นะคะผ้าใยธรรมชาติก็จะมีการระบายอากาศได้ดีกว่านะคะเราเคยเห็นผู้ป่วยบางท่านที่เขาใส่วิกผมใยสังเคราะห์เนี่ยค่ะถอดออกมาเนี่ยหนังศีรษะเป็นแผลกดทับเลยเพราะว่ามันมีความหนักแล้วก็ ตัวโครงวิกเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นวิกโดยส่วนใหญ่ที่จะใส่เนี่ยก็จะเป็น free size เขาไม่ได้มีไซส์ที่ S M L X L ซึ่งซึ่งจะซื้อแบบนั้นราคาจะแพงมากก็จะซื้อเป็นวิก free size แต่ถ้าเกิดใส่แล้วไม่พอดีเนี่ยเกี่ยวไปเนี่ยเหมือนเหมือนเวลาที่เราเกี่ยวแต่ขอเสื้อชั้นในระรัดมากๆอะค่ะการใส่วิกก็เป็นเช่นนั้นเลยเขาก็จะเป็นแผลบนหนังศีรษะได้อันนี้คือวิกใยสังเคราะห์ผมแท้ก็อาจจะมีหลุดร่วงบ้างค่ะแต่ว่าสามารถซ่อมได้และการที่เราทำวิกผมเป็นแบบทอมือเส้นต่อเส้นเนี่ยหลุดตรงไหนเราซ่อมได้เลยอันนี้คือเป็นข้อดีนะคะแล้วก็อายุการใช้งานของวิกจะนาน วิกผมหนึ่งหัวนะคะจะอยู่กับคุณวันใหม่ได้ถึงสองปีนะคะอายุการใช้งาน คนเราผมจะยาวขึ้นเนี่ยแต่ละเดือนใช้เวลายาวแค่ไหนคะเด็กๆทราบไหมคะ เดือนหนึ่งประมาณหนึ่งเซนอ่าครึ่งเซนหนึ่งเซนนะคะหนึ่งเซนเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณหกเดือนเขาก็จะผมยาวมาพอที่จะไม่ต้องใส่วิกแล้วเนาะพอไม่ต้องใส่วิกเขาก็นำวิกเนี่ยกลับมาคืนที่โรงพยาบาลได้ดังนั้นวิกหนึ่งหัวมีอายุการใช้งานสองปีจะอยู่คุณวันใหม่ได้ถึงสี่คนสร้างความสุขได้ถึงอีกสี่ท่านเลยนะคะอันนี้แท้กับวิกผมแท้เราลองเดี๋ยวเราลองดูความรู้สึกนะคะคือวิกผมแท้ที่เป็นผมจริงนะคะความนุ่มยิ่งนุ่มกว่าอีกนะคะนี้จะมีใยสังเคราะห์ปนมานะคะความนุ่มก็จะน้อยลงนะคะผมแท้นะคะในอุตสาหกรรมทำวิกนะคะเขาต้องมีการ กัดเกล็ดผมนะคะเอาเกล็ดผมออกเพื่อจะให้วิกเนี่ยหลายๆท่านหลายๆที่หลายๆโรงงานนะคะจะบอกว่าวิกผมแท้เนี่ยเข้าเครื่องซักผ้าได้เลยผมเขาจะไม่พันกันการพันกันจะน้อยกว่าวิกผมแท้แบบที่เป็นธรรมชาตินะคะเพราะว่าเขาจะใช้สารเคมีที่กัดเส้นผมนะคะตอนที่เราไปเรียนทำวิกเนี่ยที่โรงงานวิกเขาบอกว่าเราต้องการเรียนที่จะกัดกัดเกล็ดผมไหมจะทำให้วิกผมเนี่ยอยู่นานได้เลยนะเข้าเครื่องซักผ้าได้เลยเราบอกว่าแล้วสารที่ใช้กัดมีอะไรบ้างปรากฏว่าสารเคมีที่ส่งมาคือสารก่อมะเร็งทั้งนั้นเลยนะคะและในอุตสาหกรรมทำวิกผมเองเนี่ยคนทำวิกก็จะเป็นมะเร็งเพราะว่าเขาได้สัมผัสกับสารก่อมะเร็งทุกๆวันนะคะดังนั้นสารเราเชื่อว่ามันมีอันตรายแต่ว่าเมื่อทำมาแล้วเป็นวิกสำเร็จรูปแล้วใส่ได้ค่ะแต่ต้องรอให้สารเคมีต่างๆเนี่ยเขาออกจากแกนผมไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะดังนั้นจึงไม่แนะนำให้ผู้ป่วยซื้อวิกแม้จะเป็นผมแท้มาใส่เพราะว่ามันจะมีสารเคมีที่ปนอยู่เราไม่รู้ว่าแต่ละที่ใช้สารเคมีอะไรบ้างเราไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนกว่าสารเคมีจะคายออกจากแกนผมหมดนะคะ ถ้าในวงการที่เขาตรวจสารเคมีในยาเสพติด สารเคมีสามารถลงไปอยู่ในแกนผมได้เป็นปีๆดังนั้นเราเลยไม่มั่นใจว่าสารเคมีที่ใช้กับเส้นผมที่เป็นสารเคมีอันตรายสารเคมีรุนแรงจะอยู่กับเส้นผมได้นานแค่ไหนเราจึงใช้วิธีการทำวิกผมด้วยวิธีธรรมชาติเราใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดอย่างเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าแช่ขั้นตอนแรกคือโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะโซเดียมไฮโปคลอไรต์เนี่ยของเขาเนี่ยคุณสมบัติของเขาเมื่อการแตกตัวในอากาศแล้วนะคะโซเดียมไฮโปคลอไรต์ตัวนี้นะคะ เขาจะกลายเป็นโซเดียมคลอไรด์อ่ะเด็กๆถ้าเกิดเรียนเคมีโซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือแกงค่ะพอเขาระเหยออกไปนะคะเขาจะเป็นเกลือแกงและเกลือแกงเป็นอันตรายต่อเราไหมคะไม่อันตรายค่ะพอล้างไปหมดเขาก็ระเหยไปหมดนะคะสิ่งที่ยังเหลือเขายังฆ่าเชื้อโรคได้เขาจะเป็นเกลือแกงหรือว่าเราการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่เป็นน้ำน้ำเกลือล้างแต่น้ำเกลือนั้นมีความเข้มข้นพอที่จะฆ่าเชื้อได้อันนี้ค่ะก็คือเริ่มตั้งแต่ขั้นแรกในการพิถีพิถันทำความสะอาดนะคะพอหลังจากนั้นพอเป็นวิกเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำไปอบ ยู วี ฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งโดยที่ระหว่างการทำงานเนี่ยเราไม่ใช้สารเคมีเลยคุณนางฟ้าที่บริจาคเส้นผมก็เช่นกันนะคะก่อนจะนำเส้นผมมาบริจาคให้เราต้องเว้นการทำเคมีอย่างน้อยสามเดือนเพื่อจะให้เคมีที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่เคมีที่ใช้ทำเส้นผมก็คือมียืดผมมีทำสีต่างๆเนี่ยนะคะก็ประมาณไม่เกินสามเดือนเขาก็จะระเหยหรือว่าคายออกจากแกนผมหมดเรียบร้อยเราก็จะนำผมนั้นมาใช้ได้ จะสวยยังไงนี่ถ้าเกิดคนที่ทำสีผม เราก็จะมาแซมแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แม้ว่าผมทำสีก็จะสวยแล้วก็มารวมกันได้นะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้ผมที่ไม่ได้ไปต่อเราอาจจะนำมาทำเป็นไฮไลท์นะคะมีจินตนาการในการทำวิกผมสวยๆได้ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ หลายๆอย่างที่เราได้รับสนับสนุนมาอย่างเช่นแชมพูเรามีผู้สนับสนุนก็ลดการผลิตลดต้นทุนการผลิตไปและเรามีจิตอาสานะคะอาสานางฟ้าที่มาช่วยคัดแยกก็ลดต้นทุนการผลิตไปแค่ค่าทอที่เราไปให้น้องๆกับคุณป้าเกษตรกรอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทอันนี้คือต้นทุนที่แท้จริงนะคะ วิกผมที่เป็นวิกผมแท้ที่ขายในท้องตลาดก็จะเริ่มต้นราคาที่ หนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าวิกนางฟ้านะคะเรา มอบให้ฟรีสำหรับโรงพยาบาลรัฐบาลทั่วประเทศตอนนี้มอบไปเจ็ดสิบเจ็ดแห่งทั่วประเทศแล้วเพราะว่าถ้าเกิดผู้ป่วยต้องไปใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทในการซื้อวิกผมเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากค่ะ วิกผมเป็นสิ่งแรกที่ผู้ป่วยอยากได้แต่เป็นสิ่งสุดท้ายที่จะซื้อเพราะว่าใช้เงินระหว่างทางเนี่ยเราลองนึกสภาพนะคะว่าระหว่างทางนะไม่มีรายได้นะคะเพราะว่าต้องไปรักษาตัวแล้วยังจะต้องมาซื้อของต่างๆเหล่านี้อีกนะคะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะมากเราก็เลยคิดว่าอยากเป็นสวัสดิการทางใจค่ะในเมื่อเขาป่วยแล้วคุณหมอดูแลแล้วเราก็คิดว่าเราเป็นคนธรรมดาคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะดูแลสวัสดิการทางใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งค่ะก็คือสิ่งแรกที่เราต้องการคือใบรับรองแพทย์ค่ะใบรับรองแพทย์ว่าเป็นผู้ป่วยมะเร็งจริงเพราะว่าอะไรคะวิกผมหนึ่งหัวมีมูลค่าอย่างน้อย หนึ่งหมื่น บาทถ้าเอาไปขายนะคะเพื่อความสบายใจของคุณนางฟ้าที่บริจาคว่าเราไม่ได้นำวิกผมไปขายนะคะก็มีใบรับรองแพทย์แล้วก็เรามีความเชื่อใจค่ะเราเชื่อใจว่าอสสอสมเขาดูแลใกล้ชิดอยู่แล้วนะคะเราให้เครดิตคนทำงานค่ะถ้าเกิดพี่ยืนยันว่าคนนี้ป่วยนะคะขอแค่หนังสือตอบรับจากเราว่าทางสาธารณสุขของอาจจะอาจจะเป็นทางสำนักงานสาธารณสุขเขารับวิกผมนี้นะคะเพื่อเราต้องมาลงบัญชีในการบริจาคก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะและที่สำคัญถ้าสมมติว่าอยู่แถวนี้อยู่ในละแวกกรุงเทพเรามีร้านร่วมโครงการตัดให้ฟรีด้วยนะคะวิกผมนะคะเขาก็เหมือนกับวิกที่เหมือนผมเราอะค่ะเราผมยาวใหม่ๆเนาะเรายังไม่เป็นทรงถ้าเข้าร้านนะคะมีสไตลิสต์ชั้นนำตัดให้เนี่ยค่ะอย่างอันนี้ค่ะเขาตัดมาให้
ต่ำในการบริจาคต้องผมต้องตัดออกมาแล้วยาวแค่ไหน
อ่าค่ะ เส้นผมที่จะบริจาคได้นะคะก็คือความยาวหกนิ้วขึ้นไปมัดจากประมาณหนังยางค่ะ ความยาว หก นิ้วขึ้นไป เว้นการทำเคมีอย่างน้อย สาม เดือนเพื่อให้เคมีระเหยออกจากผมไปก่อนนะคะ แล้วก็สมทบทุนค่าทอนะคะ ขอสมทบทุน สามร้อยห้าสิบ บาทในการทอวิก แต่ถ้าเขาบอกว่า อุ๊ย เราไม่มีค่าทอเนาะ แต่ว่าเรามีผมสวยๆ เราสามารถบริจาคผมได้แต่ขอเป็น สิบสอง นิ้ว เพราะเมื่อสักครู่นี้ที่เราเอาไปทำในเรือนจำ ผมเราต้องใช้ความยาว สิบสอง นิ้ว ถ้าสั้นกว่านั้นน้องทอไม่ได้ค่ะ ผมขาวบริจาคได้ไหม ผมขาวต้องการเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ คุณวันใหม่นะผมที่จะมั่นใจที่สุดคือผมทรงเดิมก่อนผมร่วง มีคุณแม่ท่านหนึ่งที่จังหวัดตากอะค่ะ เขามารอรับวิกผมแล้วที่วิกที่เราเอาไปเนี่ยผมดำหมดเลย คุณแม่ก็มองแล้วแบบไม่อยากได้คุณหมอก็เลยมาถามเลยบอกว่าช่วยทำวิกที่ให้เหมือนผมเขาก่อนที่จะร่วงได้ไหมบอกได้ค่ะ เรามีสามารถออเดอร์ได้เลยนะคะ ว่าขอขาวกี่เปอร์เซ็นต์เราจัดให้ได้ตามนั้นนะคะ ก็มีขาวหมายถึงผมดำผมดำห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมขาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะทอให้ตามนั้นเลย เพราะว่าเป็นผมที่เขาจะมั่นใจที่สุดค่ะ ทุกสีทุกประเภทอย่างที่เห็นเดี๋ยวดูด้านข้างได้เลยนะคะ มีสีชมพูสีส้ม เราทำเป็นไฮไลท์ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้นะคะ ผู้ป่วยอายุน้อยลง คือเริ่มป่วยตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ ก็อยากได้แฟชั่นที่สวยๆค่ะ หลังจากนั้นพอทำเป็นวิกนางฟ้าแล้วนะคะ เราก็จะถ่ายรูปแบบนี้ค่ะ ให้รู้ได้ว่าอ่าผมเราเป็นผมของใครอยู่บนวิกนี้ วิกนี้ไปบริจาคที่ไหนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าออกจากในเรือนจำนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่ส่งไปให้ดูค่ะ ก็จะเป็นวิกนางฟ้าแบบนี้ เขาก็ได้สร้างอาชีพให้น้องๆ นางฟ้าหลังกำแพง วันที่น้องเขาพ้นโทษนะคะ บริษัทจิตอาสาเขาก็รับน้องเขาทำงานด้วย ตอนนี้เรามีน้องที่ทำงานด้วยกันประมาณ สี่ห้า คนแล้ว ที่ออกมาจากหลังกำแพงแล้วก็มาทำงาน น้องยังรับจ้างทำนาอยู่ แต่ว่าทำวิกเป็นอาชีพเสริมอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีพี่โจลี่นะคะ สวัสดีนะคะแฟนเพจ แพนไปนิดนึงดูบรรยากาศนิดนึงอะค่ะพี่ช่างภาพแพนไปนิดนึงนี่จะเห็นบรรยากาศน้องๆนะคะ
กำลังสนุกสนานนะคะ
หมุนนิดนึงหมุนนิดนึง
ก็จะมีตื่นเต้นกันนิดหน่อยนะคะคิว
เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ แล้วพอเห็นเส้นผมแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง คือรู้สึกว่าแบบมันมันเกิดประโยชน์ไหมคะถ้าเทียบกับของที่เรา
มาที่นี่รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างคะ
แล้วช่องทางในการหาทุนหาได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ช่องทางในการหาทุนของเราตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นคุณนางฟ้าที่บริจาคผมและสมทบทุนค่าทอค่ะ แต่คุณนางฟ้าที่ไม่มีเส้นผมนะคะ ก็สามารถร่วมสมทบทุนค่าทอได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเรามีผมในโกดังจำนวนมากที่ยังรอค่าทอวิกอยู่นะคะ แล้วก็เราจะต้องมีค่าทอวิกให้ได้หัวหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทเราถึงจะส่งไปทอได้ค่ะ ดังนั้นผมเหล่านี้คือเป็นผมที่รอคิวทอวิกอยู่ค่ะ
นะครับขอขอบพระคุณ ดรมากๆเลยที่ให้โอกาสพวกเรามา ที่นี่ได้ความรู้เยอะแยะเลย แล้วที่สำคัญก็คือได้รู้ว่าพลังจิตอาสามันเชื่อมถึงกันจริงๆ ขอบคุณจริงๆ แล้วเราหวังว่าเราจะทำการบ้านส่งให้ดีที่สุด <laughs> ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมขอมอบของขวัญที่สุดท้ายหลังจากที่เราส่งเงินมาก้อนหนึ่งแล้ว อันนี้จะเป็นอีกก้อนหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
มองตัวเองวันนี้ความคิดมากมาย สับสนวุ่นวายวนวนเวียนเวียน ออกจากที่เดิมได้เวลาเปลี่ยน โดดออกมา เรียนรู้โลกที่กว้างใหญ่ ไม่ว่าเธอ จะเป็นใคร ไม่ว่าเธอ จะอยู่ไหน ไม่ว่าเธอ ตัวเล็กหรือใหญ่ เพียงเธอใช้พลังนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้พลังดีของเรา ไม่ว่าเธอ จะเป็นใคร ไม่ว่าเธอ จะอยู่ไหน ไม่ว่าเธอ ตัวเล็กหรือใหญ่ เพียงเธอใช้พลังนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้เป็นพลังดีของเรา